สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับสั้นๆนะครับพอดีกำลังซ่อมไฮบริดหม้อแปลงอยู่นะครับ ซ่อมบอร์ด control เสร็จนะครับบอร์ดชุด control ด้านบนนะครับซ่อมเสร็จกะจะเสียบสาย test สัญญาณซะหน่อยนะครับยังไม่ต่อหม้อแปลงเลยนะนะครับจะ test แค่สัญญาณ output ของหม้อแปลงนะครับปรากฏว่า บอร์ดตัวนั้นใช้ได้นะขับสัญญาณออกมาตัวนี้ไม่สามารถ ทำงานได้นะครับขับสัญญาณไม่ออกนะครับ test ไป test มาช็อตเลยนะครับเรามาดูกันสาเหตุที่ช็อตมันคืออะไรนี่นะครับ อ่า MOSFET ปลอมนะครับจีนก๊อปจีนนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอันนี้คือเบอร์จีนนะครับเบอร์แท้นะอันนี้เป็นของแท้ออกจากโรงงานนะครับจะเห็นได้ว่าด้านหน้ามันก็จะมันวาวแบบนี้นะครับเป็นเบอร์ที่เขาปั๊มมาจากแม่พิมพ์ของแท้นะครับส่วนของก๊อปนะครับนี่เห็นไหม ชิปด้านในนะครับไม่เท่ากันเลยนะครับแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับอันนี้ชิปขนาดใหญ่มากส่วนของแท้อ่าส่วนของปลอมที่เขาใส่มานะครับ อ่าเช็คดูแล้วนะครับทุบดูสามตัวนะครับขนาดชิปไม่เท่ากันสักตัวเลยดูสินะครับทำกันไปได้นะครับอ่าจีนก๊อปจีนนะครับอ่าสังเกตจากด้านหน้านะครับอ่าดูจากด้านหน้าก็พอจะดูได้นะ จะเห็นได้ว่าผิวด้านหน้ามันเหมือนผิวที่เขาขัดใหม่นะครับขูดเบอร์เดิมทิ้งนะครับแล้วก็ปั๊มเบอร์ใหม่เข้าไปนะครับเพื่อเอามาหลอกขายราคาถูกนะครับนี่นะนะครับเพราะฉะนั้นใครจะซื้ออะไรพวกนี้นะครับดูราคาดีๆด้วยนะครับถ้าของถูกส่วนมากจะเป็นของปลอมนะครับนะมันไม่สามารถทำงานได้นะครับผมลองแค่ยังไม่ต่อหม้อแปลงเลยนะครับแค่ test สัญญาณแค่นั้นนะครับก็เดี้ยงนะครับมรณภาพเรียบร้อยนะครับนี่ถ้าเอาไปใช้งานจริงนะครับระเบิดตุมตามแน่นอนนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะของปลอมหมดเลยนะครับที่ใส่มาอ่ะอันนี้ของแท้ตัวหนึ่งนะครับเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าของแท้มันจะเป็นผิวหน้ามันจะสังเกตง่ายนะครับถ้าของปลอมเนี่ยนะครับมันเหมือนขูดเบอร์มานะครับแล้วก็สกินเบอร์ใหม่ลงไปนะครับทุบดูนะครับขนาดของปลอมยังปลอมไม่เหมือนกันเลยนะครับทุบดูแล้วนะครับขนาดชิปมันไม่เท่ากันสักตัวเลยนะครับนะครับเดาว่านะเขาอาจจะไปเอาอะไหล่ตกเกรดเบอร์ไหนมาก็ไม่รู้นะครับราคาถูกเอามาขูดเบอร์ทิ้งนะครับแล้วก็สกินเบอร์ใหม่ลงไปนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนช่างถ้าใครซ่อมอินเวอร์เตอร์ก็ดูดีๆด้วยนะครับเวลาจะสั่งซื้ออะไรนะครับก็ดูราคาที่ สมเหตุสมผลนะครับหรือว่าถ้าใครซ่อมต่อมือช่างอย่างผมเนี่ยนะครับก็ดูดีๆด้วยนะครับอะไรที่เขาใส่มานะครับวัดดูแล้วมันไม่เสียนะแต่พอจะ test จริงใช้งานแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับอย่างกรณีเครื่องนี้นะครับผมเช็คแล้วมันไม่เสียนะครับแต่พอจะวัดสัญญาณจะ test สัญญาณมันไม่สามารถขับสัญญาณออกมาได้นะครับ test ไป test มาช็อตซะงั้นนะครับยังไม่ต่อหม้อแปลงด้วยซ้ำนะครับอันนี้ถ้าประกอบใช้งานจริงลองกับแบตจริงมีระเบิดตุมตามแน่นอนนะครับแล้วเรา นะครับ ก็จะหาสาเหตุไม่เจอเอ๊ะมันระเบิดเพราะอะไรช็อตเพราะอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูเกรดอะไหล่ด้วยนะครับ ถ้าสงสัยไม่ไม่มั่นใจว่าของแท้ของปลอมทุบออกมาดูเลยนะครับ ชิปด้านในมันจะเป็นตัวบ่งบอกได้อย่างดีนะครับ เนี่ยนะตระกูลเบอร์ เอช วาย นะครับ เอช วาย สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ชิปมันจะประมาณนี้เลยนะครับ เกือบเต็มเลยนะ อันนี้คือของแท้นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมคงต้องรื้อ MOSFET เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยใส่เบอร์ที่ผมมั่นใจเข้าไปแทนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยต่อผู้ที่รับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ